สวัสดีครับอดิศักดิ์ ออนทัวร์ DIY ง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ วันนี้ผมมี CD เก่า และผมจะมารื้อบอร์ดข้างในไปทำที่ชาร์จ โทรศัพท์นะครับ มารื้อกันเลยครับ นี่ครับบอร์ดตัวนี้ switching ตัวนี้เราจะมาทำ เป็นที่ชาร์จเราจะไม่ทำกล่องให้ที่สวยแล้วครับทำการรื้อกันเลยครับ นะครับรื้อเรียบร้อยแล้วครับ คือที่เราเอามาด้วยก็คือ สายไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้หัวชาร์จ USB หรือเพื่อนจะไปเอากับ ที่ชาร์จอะแดปเตอร์ที่มันไม่ใช้แล้วนะครับ เอาแค่นี้ ก็พอแต่ผมใช้ของ CD เลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราก็จะมา ต่อ ตัวนี้มีสวิตช์ ขาหนึ่งนะครับ สวิตช์ เราก็ทำการต่อเลยครับ ต่อให้เป็นสายเดียวเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้จะมีไฟออก ขานี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ กราวตัวนี้กราวนะครับ5โวลต์ ตัวนี้กราวกับ5โวลต์ ตัวนี้กราว12โวลต์ บวก12โวลต์12โวลต์นี่กราวรวมกันนะครับ กราวร่วม12โวลต์เราใช้ขานี้ครับ ขากราวกับ5โวลต์นี่ครับ นี่ครับ กราวกับ5โวลต์ เราไม่จำเป็นต้องต่อตรงนี้นะครับเรามาต่อ บอร์ดข้างนอกนะครับ ข้างในนะครับ ทีนี้ไฟมันค้าง เดี๋ยวผมจะหากล่องมาใส่นะครับ โอเคครับพอดีผมได้กล่อง หม้อแปลงเก่า มันไหม้แล้วครับผมจะ รื้อออกข้างในออกแล้วก็เอาแต่ฝาครอบนะครับ พอดีผมมีหม้อแปลงเก่าอยู่ ตัวนี้มันไหม้แล้วก็กล่องมันใช้ประโยชน์อีกแล้วครับ เราจะมาใส่ตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับ อ๋อพอดีเป๊ะเลยครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับกล่องสวยงามเลยครับ ผมจะทำช่อง ตัวที่ชาร์จนะครับ USB ครับ ต่อไปผมจะมารื้อบอร์ดตัวนี้ครับ เพื่อจะเอา ตัวนี้เอาหัว USB นะครับ มาเป็นที่ชาร์จนะครับ รื้อเลยครับ โอเคครับผมได้มาแล้วครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราจะมาเริ่มบัดจีกันเลยครับ เราจะมาเริ่มบัดจี ตรงปลั๊กไฟกันก่อนกันนะครับ นี่ครับ ครับ อีกสายหนึ่งก็ใส่เส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็ได้นะ นี่ครับเส้นนี้ก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้นะ นี่ครับ แล้วก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะมา ทำหัวที่ชาร์จกันครับ เป็นลักษณะนี้ครับ มีกราวตรงไฟตรงนี้นะครับ เราจะบัดจี้ไฟก่อนกราวก่อนครับ เตรียมสายไฟมานะครับ ครับได้แล้วครับ ต่อไฟก่อนนะครับ ไฟบวกอยู่ ตรงข้ามกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ จะมาไล่หากันที่บอร์ดตัวนี้ก่อนครับ ว่าไฟ 5 โวลต์มาอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เนาะ 1 2 3 4 ไฟบวกอยู่ขาที่ 4 นะครับ ไฟบวกขาที่ 4 หาขาที่ 4 กันครับ ประมาณนี้ครับ กดจีกันเลยครับ เอาติดกันครับ เราก็ใส่ ขาที่ 3 นะครับ ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการช็อตนะครับ เราก็มาใส่ ตรงไกลๆครับ ครับได้แล้วนะครับ เราจะมาประกอบเข้ากล่องกันเลยครับ จะใส่ลักษณะนี้นะครับ ใส่ข้างนี้ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็มานี่ครับ ฝาครอบ ครับประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่มีดเรียบร้อยแล้วก็มาลองกัน โอเคครับเรียบร้อยก็หน้าตาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับทีนี้เราก็จะมาลองกันครับ เดี๋ยวผมจะลองกับไฟ นี้ก่อนครับ เป็นไฟเต็นท์นะครับ เป็นไฟ5โวลต์ครับ ลองเสียบดูครับ เสียบปลั๊กกันครับ โอเคเลยครับนี่ ทีนี้เราก็มีอะแดปเตอร์5โวลต์ได้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมมาลองกับ USB power bank ก่อนครับ ลอง power bank นะครับ นี่ครับ ไฟเข้าแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะไฟเข้า ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มีอะแดปเตอร์ ใช้แล้วครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ